เตือนสิ่งที่ห้ามทำวันสารทจีน วันประตูนรกเปิด สารทจีน 22 สิงหา วันประตูนรกเปิด เตือนสิ่งห้ามทำ อาจารย์คชาชินบัญชร โพสต์เคล็ดลับไหว้วันสารทจีน วันประตูนรกเปิด ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 22 สิงหาคม 2564 ขึ้น 14 ค่ำเดือน 9 ทำบุญวันประตูนรกเปิด วันสารทจีน วันที่ชาวจีนจัดพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว โดยเชื่อว่าพระกสิติคันพระโพธิสัตว์ หรือองค์ตี่จังอ้วงโพธิสัตว์ จะเสด็จลงไปยังนรกภูมิ ปลดปล่อยห่วงโซ่ เพื่อให้ดวงวิญญาณขึ้นมารับส่วนบุญบนโลกมนุษย์ ลูกหลานชาวจีนจึงจัดหาอาหารไหว้บรรพบุรุษ และไหว้ผีไม่มีญาติ เพื่อให้วิญญาณบรรพบุรุษอำนวยพร ปกปักรักษาครอบครัว และเป็นการทำบุญกับวิญญาณไร้ญาติต่างๆด้วย ช่วงเช้า ไหว้เจ้าที่ ตี่จูเอียะ พระ ห้องพระ หิ้งพระ ช่วงสาย ไหว้บรรพบุรุษ หลังจากไหว้พระเจ้าที่ ช่วงบ่ายไหว้ไปหอเฮียตี วิญญาณเล่ร่อน ชาวจีนให้เกียรติเรียกพี่น้องที่ดี ส่วนอาหารไหว้บรรพบุรุษที่ต้องเตรียมประกอบด้วย ข้าวสวย ชุดอาหารคาวหวาน 5 อย่าง เช่น เป็ด ไก่ หมู ปลา และที่สำคัญต้องมีน้ำแกง น้ำชาหรือเหล้าจีน ของหวาน 3 หรือ 5 อย่าง เช่น ขนมเทียน ขนมเข่ง ถ้วยฟู ผลไม้ 5 อย่าง และกระดาษเงินกระดาษทอง เนื่องจากเป็นวันที่ประตูนรกเปิดให้วิญญาณคนตายกลับมาโลกมนุษย์ เพื่อรับบุญกุศล ทั้งวิญญาณที่ดีและไม่ดี ฉะนั้นเพื่อความปลอดภัย ชาวจีนเชื่อว่าไม่ควรทำสิ่งเหล่านี้ 1. ห้ามแต่งงานในเดือนนี้ 2. ห้ามเดินทางบ่อยในเดือนนี้ 3. ห้ามอยู่นอกบ้านช่วงกลางคืนในเดือนนี้ 4. ห้ามซื้อ ห้ามย้ายบ้านในเดือนนี้ 5. ห้ามเริ่มงานก่อสร้างในเดือนนี้ 6. ห้ามดำเนินการเริ่มธุรกิจในเดือนนี้ 7. ห้ามว่ายน้ำกลางคืนในเดือนนี้ นอกจากนี้ยังมีความเชื่อข้อห้ามอื่นๆอีก อาทิ ห้ามเหยียบกระดาษเงินกระดาษทอง เพราะสิ่งของเหล่านี้เราจะใช้มอบให้กับบรรพบุรุษ จึงไม่ควรเอาเท้าไปเหยียบ ห้ามขานรับเมื่อได้ยินเสียงแปลก เพราะอาจเป็นเสียงของเหล่าวิญญาณผีไร้ญาติ เมื่อเขารู้ว่าเราได้ยินก็จะตามเรามาเป็นต้น พร้อมแนะนำบทสวดมนต์เป็นการปกป้องคุ้มกัน และทำบุญเกี่ยวกับผู้เสียชีวิต โลงศพ ผ้าห่อศพ น้ำมันเตาเผาศพ สร้างหรือบูรณะเมรุ ทำบุญให้ผู้เสียชีวิตที่ไร้ญาติ ทั้งนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท .com